สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับส่องพระบ้านวันนี้ก็ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น ในการที่ เหตุการณ์ที่เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ส่องพระบ้านของเราก็จะนำเสนอ เพื่อ เป็นการ แบ่งปันเรื่องราวนะครับ ที่ น่าสังเกตหรือว่าข้อสังเกตต่างๆ เกร็ดที่เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ ที่มีการ นะครับหายไปของ เด็กและโค้ชนะครับ จำนวน สิบสาม คนนะครับเกี่ยวกับกรณีถ้ำหลวง หรือขุนน้ำนางนอน ซึ่งเป็นถ้ำที่มีประวัติและก็มีเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับ ซึ่ง ท่านก็คงจะได้ติดตามข่าวกันนะครับ มาพูดถึงนะครับเบื้องต้นก่อนว่าประวัติของถ้ำนะครับซึ่งถ้ำหลวงนี้มีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ สภาพถ้ำ ก็เคยมี การเข้าไปสำรวจของนักสำรวจหลายหลายหลายคนทั้งชาวไทยและต่างประเทศแต่ก็ไม่เคยมี นักสำรวจคนไหนไปได้ถึงเป้าหมาย ยิ่งในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ถือว่า ยิ่งมีอันตรายนะครับ ลักษณะเด่นของ พื้นที่นั้น ถ้ำหลวงเป็นถ้ำที่มีหินปูนขนาดใหญ่ บริเวณปากถ้ำ ก็จะเป็นห้องโถง มีความกว้างมากภายในถ้ำ ภายในถ้ำนั้น ท่านว่าจะพบกับความงามนะครับพบกับเกล็ดหินสะท้อนแสง นะครับ มีธารน้ำไหล มีหินย้อยมีหินงอกนะครับ ก็เป็นความงดงามของธรรมชาติ ทำให้มีผู้เข้าไปสำรวจนะครับ แต่เมื่อเข้าไป หลายคนก็ต้องล่าถอยออกมา เพราะว่าก็จะพบกับความยากลำบากพบกับอุปสรรคมากมาย สำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกระทรวงธรรมกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ได้ให้ข้อมูลว่าถ้ำหลวง จะปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไป ชมพื้นที่ถ้ำ ตั้งแต่ช่วง เริ่มต้นฤดูฝนเนื่องจาก น้ำจะไหลเข้าท่วมภายในถ้ำจะทำให้ไม่ปลอดภัย และจากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ พบว่านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวชมถ้ำส่วนมากก็จะเป็น ชาวต่างชาติ สำหรับถ้ำ นะครับ หลวง หรือขุนน้ำนางนอนนะครับ ก็เป็น ถ้ำที่มีเรื่องราวที่เล่าขานหรือเป็นตำนานกัน นะครับ เป็นตำนานที่น่า น่าฟังนะครับว่า ท่านว่าณถ้ำนี้ก็มีเรื่องราวนะครับว่าที่เกิดขึ้น ในอดีตนั้นนะครับณเมืองเชียงลุงสิบสองปันนานะครับ มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง เจ้าหญิงนั้นมีรูปงดงาม แล้วเจ้าหญิงก็ได้แอบรักนะครับแอบรักกับชายเลี้ยงม้าในวัง ด้วยความรักจึงหนีตามกัน มาที่ ราบนะครับมาถึงที่ราบใกล้แม่น้ำโขง เมื่อเดินไปถึงที่ที่ราบ เจ้าหญิง ก็ทรง ก็ทรงครรภ์นะครับได้หลายเดือน โดยสภาพที่ทรงครรภ์ การเดินทางจึงมีปัญหา และ เสด็จต่อไปไม่ไหว เจ้าหญิงก็เลยบอกกับ นะครับพระสวามีว่าจะขอประทับรออยู่ นะที่ แห่งนี้ พระสวามีก็บอกว่า นะจะไปหาอาหารมาให้ แล้วก็กำชับว่า ไม่ให้เจ้าหญิงไปไหน สวามี เมื่อไปแล้วก็ไม่กลับมาเสียที พอมาได้ข่าวอีกทีก็ปรากฏว่า สวามีนั้นถูก นะฮะ ถูกประหารหรือถูกฆาตกรรม โดยทหารของพระราชบิดาของเจ้าหญิงนั่นเอง เพราะว่า ทหารของพระราชบิดาของเจ้าหญิง คอยสะกดรอยตามมานะครับ แล้วก็ ถือ จังหวะเวลาแล้วก็ฆ่า พระสวามีของนางไป เมื่อนางได้ทราบ นางจึงมีความเสียใจ แล้วก็ใช้ปิ่นปักผมนะครับแทง พระเศียรของพระองค์ จงเลือดไหลออกมาเป็นสายกลายเป็น แม่น้ำสายในทุกวันนี้และ พระวรกายของเจ้าหญิงที่นอนเหยียดยาวจาก ทิศจ้าทิศใต้นะครับมาจดทิศเหนือ กลายเป็นดอยนางนอนจนทุกวันนี้นะครับในส่วนของพระอุทรหรือท้องก็เป็นดอยตุง ทางไปทางที่จะไปอำเภอแม่จัน มีขุนเขาทอดตัวคล้ายผู้หญิงนอนเหยียดยาวเรียกว่า ดอย นางนอนนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับตำนานสาวนะครับ เทวบุตรนะครับ นะครับตำนานสาว เป็นที่มาที่ไปนะครับ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ อย่างไรก็ตาม ในการ ในความเชื่อเกี่ยวกับดอยหรือเกี่ยวกับตำนานต่างๆทำให้ผู้คน เชื่อว่ามีสิ่งที่เป็นลี้ลับสิ่งที่อาถรรพ์เกิดขึ้นนะครับ ในดอยแห่งนี้ กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมา อย่างไรก็ตามเวลาที่ ไป เที่ยวหรือนักท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากตามโบราณคดีนะครับพบว่าโถงถ้ำ นะครับ ที่เปิดกว้าง นะครับมีน้ำเป็นร่องทางน้ำที่ไหลออกจากถ้ำมีร่องผ่าน มีโถงที่หนึ่งนะครับ ก็มีร่องน้ำนะครับ ร่องรอยหลุมนะครับ โถงที่สองก็มีร่องรอยหินถล่มนะครับ เมื่อถึงสุดบันไดทางบริเวณปากน้ำเป็นทางเดินสั้นๆนะครับเป็นทางบันไดขึ้นไป เทด้วยปูนซีเมนต์ยกระดับขึ้นไปนะครับ ในช่วงฤดูฝนน้ำจะท่วมภายในถ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่อันตรายในการที่ที่จะเข้าไปทีนี้ความเชื่อก็เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า โบราณท่านก็ห้ามนะครับเมื่อเข้าไปในบริเวณถ้ำ สถานที่แบบนี้เราก็ต้องมีสิ่งที่คนจะต้องระมัดระวังก็คือว่า ข้อที่หนึ่งนั้น เรา เมื่อเข้าไปนั้น ท่านไม่ให้เล่นพิเรนหรือกระทำ กิริยาการที่เป็นการท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับ เพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็น ก็เป็นสิ่ง ที่มีความเชื่อว่าอาจจะมีอยู่จริง ข้อที่สองครับ ท่านว่าห้ามปัสสาวะ หรือปล่อยของเสีย นะครับ ปัสสาวะหรืออุจจาระ ปล่อยของเสียในบริเวณถ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควร เป็นสิ่งที่ห้ามนะครับ ข้อที่สาม ท่านบอกว่าไม่ให้หยิบ หรือนำสิ่งของต่างๆออกมาจากถ้ำ เพื่อมาเป็นของตัวเอง หรือว่าไปทำการอย่างอื่น อันนี้ก็หมายถึงว่า สิ่งของหรือสิ่งเหล่านั้นเป็นของธรรมชาติและเป็นของที่มีอยู่ อาจจะเป็นสิ่งที่มีผู้หวงแหน สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นการหยิบออกมาก็อาจจะทำให้ โบราณเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควร เนี่ย ข้อที่สี่เขาบอกว่าห้ามหยิบสิ่งของก้อนหิน เอาไปขีดเขียนนะครับ ขีดเขียนหินงอกหินย้อย หรือสิ่งต่างๆภายในถ้ำจะเกิดความเสียหาย อันนี้ก็ ไม่เหมาะสมนะครับ ข้อที่ห้าท่านว่า ห้ามพูดจาลบหลู่ท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง อันนี้ก็เป็นความเชื่อ นะครับ ที่ นะครับ คนเก่าคนแก่คนโบราณโบราณ เวลาเราไปสถานที่แบบนี้นะครับ เราก็ไม่ควรพูดจาลบหลู่ จนเป็นที่มาของคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ข้อต่อไปข้อที่หก นะครับ ให้เรา เข้าไปสถานที่ดังกล่าว เยี่ยมชมด้วยความเคารพนะครับ ห้ามส่งเสียงดังหรือโวกเวกโวยวาย นะครับ ถือว่าเป็นการไม่แสดงความเคารพนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อห้าม นะครับ ข้อที่เจ็ดท่านว่าการเข้าไปในสถานที่ดังกล่าวควรขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเข้าไปเสร็จแล้ว ถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริง ก็ถือว่าเราได้ขออนุญาตแล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เหตุการณ์ที่ไม่ดี ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ข้อต่อไป ข้อที่แปด ท่านว่า เวลาเข้าไป นะครับ เราควรจะมีสิ่งที่เราเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็น พระ หรือว่า สิ่งเคารพบูชา แต่ของในแต่แต่ละบุคคล นะครับ ติดตัวเข้าไป นะครับ เพื่อเป็นการปกปักรักษาปกป้องกันตัวเอง อันนี้จะเป็น ส่วนหนึ่งที่เรานำเสนอนะครับ อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล นะครับ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล เมื่อท่านเข้าไปในสถานที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นสถานที่ที่อาถรรพ์และลี้ลับ นะครับ ท่านก็ควรที่จะ มีการ นะครับ ขอหรือขออนุญาต หรือควรที่จะนะครับ ขอคำชี้แนะ จากท่านครูบาอาจารย์ที่ท่าน มีวิชาความรู้ ที่ท่าน มี นะครับญาณอย่างรู้ เพื่อ ว่าก่อนที่จะเข้าไปนั้นท่านจะได้เข้าไป และออกมาด้วยความปลอดภัย รายการส่องพระบ้านของเรานั้น ก็ขอนำเสนอ เกี่ยวกับความเชื่อต่างๆนั้น นะครับเพราะว่า ใน ช่วงที่มีข่าวหรือใน ในเรื่องของ อ่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะทำให้คนเกิดความเชื่อเกิดการสันนิษฐานไปต่างๆนานา เราจึงนำ หลักที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อว่านะครับ สิ่ง นะครับที่ไม่ควรเชื่อ สิบประการนะครับ ซึ่งท่านได้ตรัสไว้ว่า หนึ่ง อย่าเพิ่งเชื่อโดยฟังตามกันมา ข้อที่สองอย่าเพิ่งเชื่อโดยถือว่าเป็นของเล่าสืบสืบกันมา ข้อที่สามอย่าเพิ่งเชื่อเพราะข่าวเล่าลือ ข้อที่สี่ อย่าเพิ่งเชื่อโดยอ้างคัมภีร์หรือตำรา ข้อที่ห้า อย่าเพิ่งเชื่อโดยคิดเดาเอาเอง ข้อที่หก อย่าเพิ่งเชื่อโดยคิดคาดคะเนอนุมานเอา นะครับ ข้อที่เจ็ด อย่าเพิ่งเชื่อ โดยตรึกตรองเอาตามอาการที่ปรากฏ ข้อที่แปด อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นว่า ต้อง กับความเห็นของตนก็คือว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าตรงกับความเห็นของตน ข้อที่เก้า อย่าเพิ่งเชื่อว่าผู้พูดควรเชื่อได้ ข้อที่สิบอย่าเพิ่งเชื่อว่าผู้พูดนั้นเป็นครูของเราครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในกาลามสูตร นะครับ ให้เรา พิจารณาก่อนที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งใดก็ตาม ให้เราเอา หลักสิบประการนี้มาจับนะครับเพื่อเราจะไม่ได้ อ่า อ่าไม่ได้ มีอวิชชานะครับก็มือไม่ได้หลง ในสิ่งที่คนอื่นพูด ในข่าวที่คนอื่นพูดบางทีก็เป็นข่าวลือบางทีก็เป็นข่าวเล่าเล่าสืบกันมาอะไรต่างๆนี้สิบประการนั้นท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดู ส่องพระบ้านของเรา นะครับก็ปรารถนาว่า นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับก็ขอให้ ทุกชีวิต นั้น นะครับ สามารถ มีความปลอดภัย มีชีวิต นะครับปลอดภัยแล้วก็สามารถกลับมา สู่โลกภายนอก ได้ นะครับเราก็ขอเป็นกำลังใจ อีกแรงหนึ่งให้กับ สิบสาม ชีวิตนะครับ นะครับก็ เราก็จะมี นะข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ พระด้วยแล้วก็เกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่น่าสนใจมานะครับถ่ายทอดให้กับท่าน ได้รับชมได้ฟังท่านที่ยังไม่ได้ติดตามท่านสามารถติดตาม ในช่องส่องพระบ้านได้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณมากครับ